จริงแล้วหนูอยากจะ ให้ทุกคนแบบว่าร่วมยินดีกับหนูมากๆค่ะที่หนูจะได้แบบว่าเป็นแม่คนแล้ว <laughs> รู้ว่าวันนี้อาจจะไม่ได้เห็นแบมบนเวทีอะไรเงี้ยแบมก็ทำใจมานานพอสมควร
ต้องบอกเลยว่าเป็นประเด็นช็อกแฟนนางงามอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้มีรายงานว่าแบมไพลินวงศามิสแกรนด์ระนอง 2024 หนึ่งในนางงามตัวเต็งค่ะ ได้สละตำแหน่งฟ้าผ่าท่ามกลางข่าวลือว่าเจ้าตัวเนี่ยท้อง กระทั่งเมื่อวานนี้นะคะ 30 มกราคมที่ผ่านมา แบมไพลินค่ะ พร้อม PD มิสแกรนด์ระนอง 2024 นะคะ ก็ได้ตั้งโต๊ะแถลงยอมรับว่าแบมเนี่ยท้องจริง ทราบหลังได้รับมง ขอสละตำแหน่งเพราะไม่อยากให้กระทบชื่อเสียงของมิสแกรนด์ระนอง และเวทีใหญ่อย่างมิสแกรนด์ไทยแลนด์นั่นเองค่ะ
ที่แบบว่าถามไถ่กันเข้ามาเยอะมากๆว่าแบบเป็นอะไรสาเหตุแบบเพราะอะไรทำไมถึงไปต่อไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆแล้วหนูอยากจะ ให้ทุกคนแบบว่าร่วมยินดีกับหนูมากๆค่ะที่ หนูจะได้แบบว่าเป็นแม่คนแล้ว <laughs> ก็คือแบบว่ามีน้องค่ะ ก็เลยไม่สามารถประกวดต่อได้ แล้วก็ขอบคุณพี่เลี้ยง ขอบคุณ พี่ๆทุกคนที่แบบว่าเคียงข้างมาตลอด รู้ว่าวันนี้อาจจะ ไม่ได้เห็นแบมบนเวทีอะไรเงี้ยแบมก็ทำใจมานานพอสมควร ขอบคุณแฟนคลับที่ ยังรู้สึกว่าอยากจะโอบกอด หนูไม่ว่าจะใน part ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้าใจ
แต่ทว่าล่าสุดนะคะหลังเจ้าตัวออกมายอมรับว่าสละตำแหน่งเพราะกำลังตั้งครรภ์อยากดูแลเด็กคนนี้ให้ดีนะคะ ก็ทำแฟนๆเนี่ยแห่ยินดีกับสาวแบมไพลิน แต่ขณะเดียวกันนะคะกลับเจอมรสุมที่ยังไม่จบค่ะ เพราะล่าสุดนะคะเพจอีกี้ขยี้ข่าวได้ออกมาแฉว่าแท้จริงแล้ว แฟนของแบมไพลินนะคะมีภรรยาและก็มีลูกอยู่แล้ว2คน เพียงแต่ฝ่ายภรรยานะคะไม่ได้จดทะเบียนด้วยกันเท่านั้น ตอนนี้ฝ่ายภรรยาเนี่ยก็ช้ำหนักมากเลยทีเดียวค่ะ โดยเพจอีกี้ขยี้ข่าวนะคะได้ออกมาโพสต์รัวๆค่ะถึงประเด็นร้อนแรงนักร้องนางงามบอพอไม่แน่ใจว่าทราบหรือไม่ว่า แฟนคุณเนี่ยมีเมียอยู่แล้ว มีลูก2คน ตอนนี้เมียเขาเนี่ยต้องหอบลูกไปต่างประเทศ เพราะข่าวดีของพวกคุณ ก่อนจะโพสต์อีกว่าผัวของคนอื่นจ้างนักร้องนางงามเวทีดัง ตัวแทนจังหวัดหนึ่งทางภาคใต้นามว่าจุดๆๆไปร้องในงานเลี้ยงบริษัท จากนั้นคุยสารต่อกัน ผ่านไป1เดือนได้เสยกันแล้ว จากนั้นอีก2เดือนปล่อยท้องจ้า รู้ว่าเขามีลูกมีเมียอยู่แล้วด้วย เพราะลง IG รูปของลูกเนี่ยอยู่เพิ่งมาลบรูปลูกเนี่ยไป คนโตเนี่ย2ปี4เดือน คนเล็กเนี่ย7เดือน โดยโพสต์ล่าสุดนะคะเพจดังยังปล่อยภาพนะคะนางงามนักร้องสาวแล้วก็ CEO หนุ่มซึ่งระบุว่ามีลูกมีเมียอยู่แล้ว พร้อมข้อความระบุฟาดนะคะที่ว่างานงอกหลังจากที่ประกาศข่าวดี และขอคืนมงมิสแกรนด์ระนอง เนื่องจากเพิ่งทราบว่าตั้งครรภ์ตรวจพบว่าพ่อของลูกในท้องของแบมไพลินนั้น มีภรรยาอยู่แล้ว แถมยังมีลูกเล็กอีก2คนด้วย คนโตเนี่ยอายุ2ขวบ3เดือน คนเล็กเนี่ยอายุ7เดือน ทางภรรยาเนี่ยได้เตรียมตัวพาลูกเนี่ยไปอยู่ต่างประเทศเพราะว่าเสียใจเลี้ยงลูกคนเดียวนอนร้องไห้ทุกคืน ลูกๆได้เจอพ่อล่าสุดเมื่อเดือนพฤศจิกายน 2566 ยอมรับว่าตนเองเนี่ยต้องเลือกที่จะตัดความสัมพันธ์ และคงไม่ได้ฟ้องชู้เพราะว่าตนเนี่ยไม่ได้จดทะเบียนสมรส ต่อจากนี้ก็ขอแค่สิทธิ์เลี้ยงดูบุตร แต่เพียงผู้เดียว พร้อมทั้งยอมรับว่ารับข่าวดีของทั้งคู่ไม่ได้ค่ะ ทั้งนี้นะคะระบุว่าภรรยาของฝ่ายชายนะคะก็ร้องไห้เสียใจทุกวัน เรื่องเจ้าชู้เนี่ยทราบอยู่แล้วเพราะว่ามีมาตลอดนะคะ แต่มารอบนี้ถึงกับท้องเลย เธอจึงขอจบความสัมพันธ์ และขอยืนยันว่าเมื่อเดือนสิงหาคม 2566 ที่ผ่านมาเนี่ยก่อนเจอบอพสามีเนี่ยยังเป็นปกติดีเจอกันตลอดนะคะ ต่อมานะคะทางเพจอีกี้ขยี้ข่าวค่ะก็ได้โพสต์เพิ่มเติมอีกว่า ยังมีติ่งนางงามยังไม่เชื่อว่าจริง เพจฉันไม่มีมูลไม่ลงจ้ะต้องลงคลิปเฉลยหรอ ถึงเชื่อไม่ได้หลับไม่ได้นอนคือหาข้อมูลหลักฐาน แล้วรอชมมุกต่อไป ไม่รู้ว่ามีเมียอยู่แล้ว ซึ่งในยุคนี้ยิ่งเป็นคนดังยิ่งเชื่อยากนะว่าไม่รู้ ขณะที่ในคอมเมนต์นะคะก็มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวนะคะ ทั้งในแง่ลบและก็แง่บวก พร้อมทั้งรอหลักฐานเรื่องดังกล่าว นอกจากนี้ยังรอให้แบมไพลินนะคะออกมาชี้แจงเรื่องที่เกิดขึ้นด้วยนะคะ ซึ่งเมื่อเข้าไปส่องความเคลื่อนไหวในอินสตาแกรมของเจ้าตัว ก็ยังไม่พบความเคลื่อนไหวแต่อย่างใดมีเพียงการแชร์รีโพสต์เหล่าเพื่อนๆนะคะที่มาให้กำลังใจเรื่องที่คืนมงกุฎเท่านั้นเองค่ะ ส่วนข้อเท็จจริงเกี่ยวกับข่าวที่เกิดขึ้นนะคะจะเป็นอย่างไรก็คงต้องติดตามกันต่อไป บอกเลยว่าทาง TOP DARA นะคะไม่พลาดจะนำมาอัปเดตอย่างแน่นอนค่ะ ปักหมุดหล่อได้เลย
Merry Christmas and Happy New Year นะครับผมก็ขอให้มีความสุขมากๆนะครับทุกคนไปเที่ยวไหนมาไหนก็ระมัดระวังด้วยนะครับ
Merry Christmas and Happy New Year นะครับ
แล้วก็ขอให้สมหวังในทุกๆเรื่องนะครับผม
ครับผมขอให้เป็นปีที่ดีของทุกคนนะครับ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube TOP DARA ด้วยนะคะ